สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ทางเราขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามาสัมผัสกับ เอสซี.โฮม รีสอร์ท ของเรานะคะ ไม่ว่าท่านจะเดินทางจากไหน จากสีคิ้ว จากโคราช หรือจากชัยภูมิ ท่านก็สามารถเดินทางมาถึง เอสซี.โฮม รีสอร์ท ของเราทั้งนั้นเลยค่ะ ทางเข้าของเรา จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจน คือป้ายทางเข้านะคะ มีป้ายทางเข้าบอกอย่างชัดเจน แล้วเราก็จะเดินตรงไปด้านหลังนะคะ เดินตรงไปด้านหลังเรื่อยๆ ก็จะเดินผ่านบรรยากาศทางรีสอร์ทของเรานะคะ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆของเราค่ะ เดินตรงไปด้านหลัง เราก็จะไปพบกับบรรยากาศด้านหลัง เจอกับป้าย ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน บรรยากาศด้านหลังก็เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น จะมีต้นไม้ จะมี ความสวยงามแบบธรรมชาตินะคะ และจะมีห้องพัก สำหรับ ทุกท่านรายล้อมอยู่รอบๆนะคะ เป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติที่แท้จริงค่ะ แต่ละห้อง จะมีครบครันเกี่ยวกับเรื่องความสะดวกสบายต่างๆนะคะ ถ้าท่านมาพักท่านจะได้จอดรถใกล้ๆห้องที่ท่านพักค่ะ บรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ สวยงามธรรมชาติร่มรื่น ท่าน สามารถสัมผัสได้ที่แท้จริง คือจากธรรมชาติค่ะ เมื่อเข้ามาด้านหลังแล้ว เราก็จะมาพบกับ ออฟฟิศของเรา นะคะ เล็กๆ ออฟฟิศบอกว่า ติดต่อห้องพักกรุณากดกริ่งนะคะ กริ่งสัญญาณเรามีบอกอยู่หน้าห้อง ออฟฟิศนี้ค่ะ กดตรงนี้ค่ะ กดได้ก็จะมีสัญญาณดังนะคะ ถ้าคุณไม่กดคุณสามารถ สั่นกระดิ่งได้ นะคะ ทางเราก็จะได้ยินแล้วก็จะได้ต้อนรับท่านทุกๆท่านด้วยความอบอุ่นค่ะ ถ้าหากท่านได้ชมสภาพบรรยากาศรอบๆแล้วท่านถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ทางเราด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ